สวัสดีครับผมออยนะครับผม โอ ไอ แอล วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วันนี้พามาดูรถไถแอบพามาดูรถ มาจอดรอลงอ้อยที่ลาน ที่จุดคนถ่ายของภูหลวงนะครับผมมาดูแต่ละคันนะครับ มีรุ่นไหนบ้างนะครับผม ก็แล้วแต่คันใหญ่คันเล็กของแต่ละรอบนะครับ นะครับ คันแรกพามาดูจอห์นเดียร์หกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ บี นะครับผม ร้อยแรงของจอห์นเดียร์นะครับ อันนี้เป็นรถรถเท่าแก่บ้านไฟหินนะครับผม คันต่อไปนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ก็ประมาณเจ็ดหรือแปดตันนะครับผมที่ลากมานะครับ ต่อไปอีกนะครับผม เป็น เอ็ม หกศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับผม อันนี้ก็ประมาณห้าหรือหกตันนะครับผม เป็นอันนี้จะเป็น ตัด ตัดมัดนะครับผมตัวนี้จะเป็นเหมือนเหมือนใช้เครื่องตีแล้วก็ตัดนะครับผมเพราะมีรอยคีบมีรอยใบแตกนะครับ ไม่ได้ตัดกองนะครับ ส่วนในคันนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม คันนี้น่าจะประมาณแปดหรือเก้าตันนะครับหรือสิบตันประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัด ตัดเกียร์ใบนะครับผมรถคีบนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับผม เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับอันนี้ก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม ตัน นะครับ ประมาณ สิบสอง สิบสาม ตันนะครับผม เอ็ม เจ็ดสิบ ส่วนคันนี้นะครับเป็นหกล้อนะครับประมาณแปดตันหรือเก้าตันขึ้นนะครับผม อันนี้กะกะกะนะครับผมวิศวกะนะครับ คุณเอ๊ะ พ่อจวนบ่น่ะ พ่อใช่จวนนะครับ ไปแล้วครับหกล้อนะครับผม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ตีพามาดูนะครับลานกำลังกำลังเริ่มแน่นนะครับรถกำลังเริ่มได้จอดนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะแน่นขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นอีแท็กนะครับผม ก็ประมาณสองตัน สองตันนะครับอีแตนก็ประมาณสี่ตัน นะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวดู เอ็ม เจ็ดสิบ ออกตัวนะครับผมขึ้นช่าง ด้วย อ้อยสดกำลังขึ้นนะครับผม รถคนถ่ายรอรอเข้าหนึ่งคันนะครับ ครับฮอดเสียจวนไหมว่าฮอดเสียจวนฮอดเสียจวนแต่ว่าโบรู้ว่าคิวไหนเออจักแล้วเดี๋ยวสำเนียงเขาที่ย่างออกมาบอกอยู่ ครับบางนึงสำเนียงคนออกมาโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ